มาแล้วครับขบวนที่รอคอยนะครับ ด่วนทักษิณารัถที่ สามหนึ่งนะครับต้นทางกรุงเทพไปทางชุมทางหาดใหญ่ ไฮโซหาดใหญ่นะครับวันนี้ ผ่านชุมชนบ้านเม็งนะครับ สำหรับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัถที่สามหนึ่งนะครับเป็น ขบวนด่วนพิเศษนะครับ ปรับอากาศนอนทั้งขบวนนะครับ วันนี้ทำขบวนโดยฮิตาชินะครับ สี่ห้าสองหนึ่งนะครับ ฮิตาชิสี่ห้าสองหนึ่งนะครับทำขบวนด่วนทักษิณารัถที่สามหนึ่งนะครับต้นทางกรุงเทพไปทางชุมทางหาดใหญ่ วันนี้นะครับ ตัวขบวนสะท้อนกับแสงอาทิตย์นะครับสวยงามเลยทีเดียว นะครับลอด สะพานยกระดับนะครับสายนครปฐมกาญจนบุรีไปแล้วนะครับ